สวัสดีครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆอยากเติมเกมคุกกี้รัน นี่เลย CookieLand Shop เป็นร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ อัปเดตนี้ก็ได้มีกิจกรรมใหม่มา นั่นก็คือความฝันหมายเลข8นะครับ โหมดกิจกรรมโหมดนี้เล่นยังไงเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังแบบคร่าวๆก่อนนะครับ ด่านแรกที่เราเข้าไปเล่นเนี่ย มันก็จะเป็นทุกอย่างที่เราต้องจำนะครับว่า เยลลี่เท่านี้สิ่งกีดขวางอันนี้อันนู้นอันนั้นมีเท่านี้นะครับด่านต่อไปอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆหรือเหมือนเดิมก็ได้เราต้องเลือกให้ถูกต้องประมาณนี้ครับ แล้วเราก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆทายให้ถูกต้องไปเรื่อยๆเนาะ เข้ามาแล้วครับตรงนี้มีเยลลี่4อันตรงนี้เป็นหมี่เหลืองก่อนแล้วก็หมี่ชมพูแล้วก็หมี่ใหญ่แล้วก็ดาวนะครับแล้วก็มีขวดเลือด ประมาณนี้นะครับ จำเรียบร้อยแล้วแต่จำไม่ค่อยได้นะครับด้วยช่วงอายุที่เยอะแล้วเนาะนะครับ มาครั้งที่2ครับ เหมือนเดิมเหมือนเดิม เหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับ เอ๊ะ หรือไม่เหมือนเดิม ไม่แน่ใจทุกคน แต่รู้สึกว่ามันก็เหมือนเดิม เหมือนจะมีสิ่งกีดขวางไม่เหมือนเดิม รวมถึงสิ่งกีดขวางด้วยนะครับ คือเอาใหม่เอาใหม่ทุกคน นะเราจำใหม่เราจำใหม่ คุกกี้เยลลี่4อันสิ่งกีดขวางโอเคพยายามดูนะครับรอบนี้ คือต้องสารภาพจริงๆว่าจำไม่ค่อยได้จริงๆนะครับ เอาใหม่เอาใหม่เล่นใหม่จนกว่าจะผ่านครับทุกคนมา รอบที่2นะครับเอ้ยเหมือนเดิมเหมือนเดิมใช่ปะ ตรงนี้เป็นเหรียญไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนเดิม ไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับวิธีการเล่นก็ประมาณนี้ครับพอไม่เหมือนเดิมเราก็ต้องเลือกเป็นฝันร้าย ครั้งที่3แล้วทุกคนมา นะครับ เหมือนเดิมไหม คล้ายๆเดิมหรือเปล่าไม่แน่ใจทุกคน เดี๋ยว โอ้ น่าจะเดิมหรือเปล่า เอ้าผิด สิ่งกีดขวางอีกแล้วหรอ คือ อะไรเนี่ย โอ้ยปวดหัวทุกคนเอาใหม่จำใหม่รอบนี้จะจำทุกอย่างแล้วนะครับ ตรงนี้มีเยลลี่4อันตรงนี้สิ่งกีดขวางอันเดียวเป็นลูกอะไรสักอย่างอันนี้ไส้กรอกส้มแล้วก็ไส้กรอกเนาะแล้วก็มีส้อม จำทุกอย่างแล้วทุกคนช่วยให้ผมจำด้วยนะครับ มา รอบนี้แหละรอบนี้แหละต้องได้สักทีนะครับ ตรงนี้เป็น หมี่โดนเสียบแทนไม่ใช่เนาะไม่ใช่ โหเล็กๆน้อยๆเปลี่ยนอย่างเดียวก็ถือว่าเปลี่ยนนะครับทุกคน วิธีการเล่นก็ประมาณนี้ครับเล่นไปเรื่อยๆ มารอบที่3ครับ รอบนี้ เอ๊ะเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม เหมือนเดิมทุกคนใช่ไหม ขอให้ถูก รู้สึกว่าเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมเหมือนเดิมถูกไหมถูกไหม ครั้งที่4แล้วทุกคนเป็นครั้งแรกที่มาถึงครั้งที่4นะครับ เอ้ยไม่เหมือนเดิมอันนี้เป็นหมีผีโดนเสียบ เปลี่ยนฝันร้ายฝันร้าย พอเราจับทางได้มันก็ ดูเหมือนจะง่ายใช้คำว่าดูเหมือนนะ ครับเพราะบางทีมันก็ลืมเหมือนกันเนาะ อันนี้มี3อัน ไม่ใช่ไม่ใช่ ฝันร้ายฝันร้าย มันสุ่มนะครับเพื่อนๆด่านเนี่ย ของเพื่อนๆกับของผมอาจจะต่างกันเนาะวิธีลำดับอะไรอย่างนี้นะครับ รอบนี้มาช่วยกันดูนะครับ เรียงลำดับถูกไหมอะไรถูกไหม มีผีเหรอ เอ้า ชนผีก็ไม่ได้ นะครับ มันก็เล่นประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับใครอยากดูผมวิ่งจนผ่านก็สามารถดูต่อได้เลยเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ